อ่ะเรามาวิเคราะห์กันนะครับ คู่เอกเนี่ยน่าจะเป็นเรอัลมาดริดกับแมนซิตี้แล้วก็อาร์เซนอลกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับคู่แรกอ่ะเรอัลมาดริดกับแมนซิตี้เนี่ยเอาจริงๆเนี่ยถือว่าสูสีนะครับฤดูกาลที่แล้วอาจจะคิดว่าเฮ้ยแมนซิตี้ถล่มมาดริดเละเทะเลยนัด2แต่จริงๆเนี่ยมันเป็นบอลแท็กติกที่ผมมาทันกันนะครับคือใครพลาดท่าหน่อยเดียวก็ไปเลยมันเหมือนกับเวลาเราดูมวยวันเนี่ยเคยเห็นไหมนะครับสูสีกันมาแล้วแบบมีคนนึงมันพลาดโดนสักหมัดนึงแล้วมันน็อกกันอ่ะมันไม่ได้หมายความว่ามันห่างกันนะครับมันเป็นแท็กติกนะเกมแรกในแมนซิตี้ก็ลำบากนะก่อนหน้านั้นก็เรอัลมาดริดก็ตบแมนซิตี้มาแต่เกม2เนี่ยแมนซิตี้ได้ประตูนำไปก่อนแล้วทีเนี้ยแท็กติกมาดริดมันแตกนะครับก็เลยโดนเอาถือว่าสูสีมากคู่นี้ออกได้ 50-50 เลยนะครับออกได้ 50-50 เลยแต่ว่าแมนซิตี้เนี่ยนะเวลาเนี้ยด้วยความเป็นแชมป์เก่าเนี่ยเขาเก๋าเกมขึ้นเยอะมากนะคือผมอ่ะดู จริงผมก็เป็นคนหนึ่งที่เอาใจช่วยแมนซิตี้ให้มันปลดล็อกได้นะครับรู้สึกว่าเฮ้ยทีมที่มันตั้งใจทำทีมฟุตบอลจริงๆเนี่ยมันควรจะศักยภาพมันถึงนานแล้วแหละนะครับแต่ว่าแบบความเก่าหรืออะไรเงี้ยยังไม่มีนะครับจนมาเข้าชิงแล้วก็พลาดถูกไหมแพ้เชลซีนะครับซึ่งก็ได้ประสบการณ์เยอะหลังจากนั้นก็ไม่ตกรอบงงๆแล้วก่อนหน้านั้นแม่งตกรอบงงมาตลอดส่วนเรอัลมาดริดเนี่ยเป็นหนึ่งในทีมทีมหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าการเปลี่ยนถ่ายทีม smooth มากนะครับเขาเลือกจะปล่อยกาเซมิโร่เลือกจะปล่อยมาเซโลออกไปเลือกจะปล่อยคริสเตียโนโรนัลโดออกไปตั้งแต่ปี 2018 ใช่ไหมแล้วก็ค่อยๆแทนที่มาเรื่อยๆคือไม่ได้แบบเฮ้ยไปพรวดเดียวหมดแล้วก็ซื้อตัวใหม่เข้ามามันเปลี่ยนถ่าย smooth นะครับจนในพวกนักเตะดาวรุ่งอย่างวินิซิอุสจากมาตอนแรกใช้การไม่ได้เลยจนตอนนี้ก็เทพแล้วนะครับแถมได้จูดเบลลิงแฮมมาถึงใช้ได้เลยเป็นเทพเลยใช่ไหมมีการปรับระบบไปเข้ากับนักเตะนะครับถือว่าสูสีมากถือว่าสูสีมากแต่เอาจริงๆนะคือตอนนี้แมนซิตี้มันเก่าขึ้นมาแล้วบวกกับมาดริดมันก็มาดริด gen ใหม่มันยังไม่เสร็จอ่ะนะมันรอเอ็มบัปเป้อยู่ผมให้แมนซิตี้เนี่ยเหลื่อมๆมาดริดหน่อยนะครับให้แมนซิตี้55มาดริด45แล้วกันแต่สูสีมากแล้วคือมันไม่มี away goal แล้วด้วยไงนะครับถ้าสมมุติอ่ะนะครับนัดแรกมาดริดชนะแมนซิตี้ได้เพราะนัดมาดริดเล่นในบ้านใช่ไหมถ้ามาดริดชนะแมนซิตี้เกินลูกนึงอ่ะสมมุตินัดแรกชนะ 2-0 3-1อ่ะผมว่ามาดริดเข้ารอบเลยแต่ถ้านัดแรกมาดริดไม่สามารถชนะแมนซิตี้ได้หรือชนะแมนซิตี้ได้แค่ลูกเดียวผมว่านัด2ที่ไปเล่นที่เอติฮัดเนี่ยไม่น่าจะรอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับนัดแรกเลยเอาจริงๆอยู่ที่ว่าเล่นในบ้านเนี่ยมาดริดจะเก็บแมนซิตี้ได้หรือเปล่าถ้าเก็บไม่ได้นะน่าจะไม่รอดแมนซิตี้แล้วนัด2นะครับที่เอติฮัดเพราะถ้าสมมุติมาดริดชนะแมนซิตี้นัดแรกได้เกิน1ลูกสมมติชนะ 2-0 เนี่ยผมเชื่อว่านัด2มาดริดก็จะเล่นแบบไม่ต้องผีผามเยอะจะป้องกันเล่นเน้นการป้องกันเลยนะครับรับสวนกลับหรือไม่ก็รับแล้วไม่ได้สวนจริงจังด้วยใช้ตัวลุกอยู่ไม่กี่ตัวนะครับแล้วถ้าสมมติชนะมาก่อน 2-0 เนี่ยนัด2เนี่ยต่อให้พลาดท่าเจอแมนซิตี้นำไปก่อน 1-0 แผนมันก็ไม่แตกว่ายังเล่นเหมือนเดิมได้นะครับแต่สมมุติถ้านัดแรกเสมอโอ้โหไปเล่นที่เอติฮัดเนี่ยเจอถล่มแน่นอนนะครับเจอพายุมา ประตูแรกมาก็เสร็จแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมให้มาดริด 45 แมนซิตี้ 55 นะครับแต่สูสีจริงๆเป็นเกมของจังหวะและแท็กติกเลยนะครับคู่นี้คู่ต่อมานะครับไปอีกสายบ้างบาร์เซโลนากับเปแอสเชนะครับบาร์เซโลนาเนี่ยช่วงนี้มันไม่เหมือนเดิมมันไม่ใช่บาร์เซโลนาเจ้าบุญทุ่มเหมือนเดิมนะครับมันไม่ใช่บาร์เซโลนาที่เทพในยุโรปที่แบบทีมอังกฤษอิตาลีสเปนด้วยกันมาก็ตบเขายับอ่ะถูกไหมมันเป็นทีมสร้างใหม่นะครับแล้วบาร์เซโลนาเนี่ยเนื่องจากกำลังเงินไม่ได้เหมือนเดิมแล้วมันก็จะไม่ได้มีนักเตะที่คือปกติบาร์เซโลนายุคก่อนหรือเรอัลมาดริดยุคก่อนมันคือนักเตะซูเปอร์สตาร์เต็มทีม นะครับเวลาเจอทีมชาติอื่นก็มีเขาก็มีซูเปอร์สตาร์เหมือนแต่ปกติบาร์เซโลนามันจะมีแบบนักเตะแบบซูเปอร์ของซูเปอร์สตาร์นะครับในแต่ละยุคแต่ละสมัยสมัยก่อนมีริวัลโดเห็นไหมบัลลงดอร์นักเตะบัลลงดอร์นะครับอย่างเทพนะครับต่อยุคต่อมาก็พอไม่มีพวกนี้ก็ drop ลงไปแป๊บหนึ่งจนมาเจอโรนัลดินโญ่เห็นไหมต่อด้วยพวกซามูเอล เอโต้เลโอเนลเมสซี่พวกนี้มันคือสตาร์ของสตาร์อีกทีแต่ยุคนี้ไม่มีเลวานซึ่งก็โรยลาแล้วถูกไหมส่วนเปเชนะครับตอนนี้มันเป็นทีมสร้างใหม่เซตระบบใหม่ทุกอย่างใหม่ทีมก็ยังไม่ค่อยลงตัวนะครับมีสตาร์คือเอ็มบัปเป้แต่คือระบบมันก็ดีขึ้นเยอะนะพอเป็นยุคของหลุยส์เอริเก้นะครับระบบก็ดีขึ้นเยอะเขาเล่น2ระบบนะครับ 4-3-3 กับ 3-4-3 ซึ่งเจอบาร์เซโลนาน่าจะเล่น 4-3-3 แหละนะครับกองหลังก็ยังไม่ค่อยดีมิลานสกินเนียเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เล่นหลัง4ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแม่งยังชินกับการที่เป็นเซนเตอร์ด้านขวาในระบบหลัง3อยู่มันจะปิดพื้นที่ไม่ค่อยดีส่วนตำแหน่งอื่นก็แบ็คขวาดีอยู่แล้วฮาคิมี่ดีอยู่แล้วใช่ไหมตัวรุกตอนนี้กลายเป็นแบลลี่บาโคล่าเนี่ยยึดตัวจริงได้นะครับแล้วก็เอ็มบัปเป้ก็เล่นหน้าเป้าอีกฝั่งหนึ่งก็น่าจะเป็นอุสมันเดมเบเล่นะครับเจอทีมเก่าด้วยส่วนวิตินยาก็ผีเข้าผีออกนะครับผมว่าคู่นี้สูสีมากอันนี้ 50-50 เลย 50-50 เลยแต่จากฟอร์มอะนะครับจากโมเมนตัมฟอร์มนี้ผมให้เรอัลมาดริดผมให้ปารีสดีกว่าหน่อยนึงนะครับก็เหลื่อมๆเป็นปารีส55บาร์เซโลนา45แล้วกันเพราะปารีสก็มีความเก๋าเกมมีเอ็มบัปเป้มีอะไรอยู่นะครับหลุยส์เอริเก้ก็เป็นโค้ชที่เก๋าอยู่แล้วนะครับถ้าในมุมมองโค้ชอ่ะยังไงหลุยส์เอริเก้ก็เก๋ากว่าชาบี้เอร์นันเดสถูกไหมตัวผู้เล่นในทีมพอๆกันเลยแต่ว่าเปเชมีทีเด็ดเอ็มบัปเป้นะครับซึ่งบาร์ซ่ายุคนี้ไม่ได้มีสตาร์ชูโรงเหมือนเดิมก็ให้เปเชเหลื่อมๆนะครับอ่ะคู่ต่อมานะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กับแอตมาดริดเอาจริงๆนะคู่เนี้ยผมค่อนข้างคิดว่าไปทางแอตมาดริด 65% เลยดอร์ทมุนด์น่ะมันชอบไปตายรอบลึกเว้ยไม่รู้เป็นไรนะครับนักเตะมันไม่เก๋าอ่ะแล้วคือดอร์ทมุนด์มันเป็นทีมที่1ปีนี้ฟอร์มไม่ใช่ว่าจะดีนะครับไอ้ที่ผ่านรอบที่ผ่านมานะครับเพราะว่าแม่งจับฉลากเจอหมูคือจับมาเจอหมูสุดเลยอ่ะก็คือ PSV Eindhoven น่ะผมพูดจริงๆแล้วตัวผู้เล่นดอร์ทมุนด์เนี่ยข้อเสียคือมันไม่ค่อยเก๋าเกมนะมันต้องเสียตัวหลักไปตลอดทีมก็เลยไม่ต่อเนื่องใช่ไหมเจอแอตมาดริดซึ่งมันเคี่ยวนะครับมันเคี่ยวอาจจะชนะไม่สวยงามอาจจะคุกคิกคุกคิกมาเนี่ยผมว่าแอดน่าจะผ่านไปได้ให้แอตมาดริด 65% ดอร์ทมุนด์ 35% นะครับคิดว่าน่าจะเป็นแอตมาดริดผ่านไปได้แต่ดอร์ทมุนด์ก็ไม่ซีเรียสหรอกครับมาใช้เวทีแชมเปี้ยนลีกเป็นโชว์รูมขายนักเตะกลับมาโกยเงินนะครับช่วงนี้มาที่คู่เอกของแชมเปี้ยนลีกนะครับอาร์เซนอลเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับโอบีมิเกลนี่แม่งมันจับได้แบบพอดีเป๊ะเลยนะครับคืออาร์เซนอลกับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยมันเป็นทีมแพ้ทางจริงนะถ้าใครทันยุคสมัยก่อนนะแซนเวนเกอร์อาร์เซนอลมึงจะเทพขนาดไหนบาเยิร์นจะอยู่ในช่วง drop อะไรก็ตามอ่ะเจอกันแต่ละทีเนี่ยเละทุกครั้งนะครับทุกครั้งเลยเหมือนอาร์เซนอลเคยชนะครั้งเดียวเองมั้งที่เหลือแพ้รวดครั้งสุดท้ายที่เจอกัน2นัดรวมกันอาร์เซนอลแพ้12นะครับมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะอาร์เซนอลที่เทพมากขนาดไหนฟอร์มฤดูกาลไหนฟอร์มดีในพรีเมียร์ลีกมาเจอบาเยิร์นทีไรไปทุกทีแม้จะเป็นปีที่บาเยิร์นฟอร์ม drop ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะครับด้วยสไตล์ด้วยอะไรนะครับแต่ตัดมาที่ปัจจุบันเนี่ยถามว่าฟอร์มเนี่ยอาร์เซนอลฟอร์มดีกว่าอยู่แล้วนะครับถ้าวัดฟอร์มในลีกนะแต่พอมันเป็นแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยมันไม่เป็นอย่างนั้นนะครับเราดูจากอาร์เซนอลเจอปอร์โต้ก็ได้เห็นไหมมันไม่ได้เล่นเหมือนในลีกถูกไหมครับเพราะอะไรเพราะประสบการณ์แชมเปี้ยนส์ลีกของอาร์เซนอลมันน้อยนะครับทีมชุดนี้ในขณะที่บาเยิร์นเนี่ยในลีกฟอร์มไม่ดีจริงแต่ในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยถึงนัดแรกแพ้ลาซิโอมางงๆนัด2ที่ชนะสบายเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่นี้ผมให้บาเยิร์น60อาร์เซนอล40ด้วยความเป็นทีมแพ้ทางบวกกับประสบการณ์แชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแต่ถ้าอาร์เซนอลผ่านบาเยิร์นไปได้เนี่ยผมว่าก็ถือว่าน่าจะได้ประสบการณ์เพิ่มขึ้นเยอะนะครับแต่รอบนี้ไม่ง่ายไม่เหมือนปอร์โต้ถ้าเล่นแบบนัดปอร์โต้เนี่ยไม่รอดแน่นอนนะถ้าเก่งเองหรืออะไรเองนะครับอันนี้คือพูดในสถานการณ์ปกตินะแต่ถ้ามีใบแดงจุดโทษนักเตะแจกนะครับอยู่ดีๆไปส่งให้เขายิงอะไรเงี้ยก็อีกเรื่องหนึ่งนะนั่นแหละนะครับผมให้บาเยิร์น60อาร์เซนอล40มาเรามาวิเคราะห์กันก่อนนะครับคู่แรกเบนฟิก้าเจอกับมาร์เซยนะครับคู่ที่จืดที่สุดในรายการรอบนี้นะครับเบนฟิก้าเจอมาร์เซยเนี่ยผมพูดจริงๆนะเบนฟิก้าเนี่ยเก๋ากว่าเยอะนะครับกองหน้าเนี่ยให้จับตามาคอสเลโอนาร์โดไว้เพราะว่าตั้งแต่ย้ายมาจากบราซิลมายุโรปก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะแต่ว่าก่อนย้ายมานี่มีปัญหาเรื่องวินัยนิดนึงนะครับเกเรตอนอยู่ลีกบราซิลแล้วก็ตัวอื่นก็เป็นตัวระดับแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับมันก็โอเคอยู่แล้วเบนฟิก้าก็เป็นทีมระดับแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่แล้วนะครับเจอมาร์เซยซึ่งฤดูกาลนี้ฟอร์มก็ไม่ได้จะดีมากนะครับอยู่ที่7ในลีกนะครับแต่ว่ามีตัวเก๋าอย่างโอบาเมยองนะครับก็น่าจะอันตรายอยู่แต่เอาจริงๆนะไอ้เบนฟิก้ามันไม่กลัวหรอกนะครับมันเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกมาไม่รู้กี่ฤดูกาลแล้วนะครับแล้วคู่กองกลางเนี่ยฟลอเรนติโนหลุยส์กับเจาเนเวสก็ใช้ได้ด้วยนะครับดูแล้วแบบจาก squad จากประสบการณ์เบนฟิก้าเหนือกว่ามาร์เซยเยอะนะครับมาร์เซยเนี่ยนอกจากโอบาเมยองก็ไม่มีใครน่าจะจับตามองแล้วนะครับอิสมาอิลาซา อิสมาอิลาซาตำนานลิเวอร์พูลอ่ะนะครับตัวแทนโมฮัมเหม็ดซาล่าเล่นลีกเอิงอ่ะฤดูกาลนี้ <laughs> แม่งยังยิงไปแค่3ประตูเองนะครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรโคกินคอเรียก็ไม่ได้ peak เหมือนช่วงก่อนนะฟอร์ม drop ลงมาด้วยนะครับไม่น่าจะสู้เบนฟิก้าได้คิดว่าเบนฟิก้าน่าจะเข้ารอบนะครับคู่แรกนะครับคู่ต่อมาเอซีมิลานกับโรม่าคู่นี้ถ้าพูดกันตามศักยภาพเนี่ยเอซีมิลานมันเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับในตารางเกาโชเนี่ยตอนนี้คือเกาโชตอนนี้มันแบ่งได้แบบแบ่งเกรดทีมได้แบบชัดมากอะฤดูกาลนี้ตอนแรกเนี่ยเกรดลุ้นแชมป์มันจะเป็นยูเวนตุสกับอินเตอร์ใช่ไหมตอนนี้มันกลายเป็นเหลืออยู่ทีมเดียวแล้วครับคืออินเตอร์นะครับแล้วก็เกรดไปเล่นแชมเปี้ยนลีกสบายๆก็คือเอซีมิลานกับยูเวนตุสนะครับแล้วก็เกรดแย่งที่4กันก็คือเนี่ยโบโลญญาโรม่าตาลันตานาโปลีพวกเนี้ยนะครับโบโลญญาโรม่าตาลันตานาโปลีเนี่ยเกรดลุ้นที่4ก็ชัดมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกรดเอซีมิลานมันเหนือกว่าโรม่าอยู่แล้วแต่ว่าพอเป็นทีมชาติเดียวกันมาเจอกันอะไรก็เกิดขึ้นได้เอซีมิลานเนี่ย squad มันสดกว่านะดาวรุ่งดีๆเยอะนะครับรูเบนลอฟตัสชีกเกิดใหม่เลยนะครับมาเอซีมิลานเจอปรับตำแหน่งไปเล่นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับทำประตูได้เยอะด้วยและส่วนใหญ่มันชอบมายิง ในบอลยุโรปนะครับไม่รู้เป็นไรนะในลีกก็ใช้ได้นะแต่ว่าส่วนใหญ่มันชอบมาฟอร์มดีบอลยุโรปนะครับลอฟตัสชีกตอนนี้คริสเตียนพูลิซิชก็โอเคนะครับชีลูก็ถือว่าใช้ได้ลาเฟลเลอาเงี้ยน่ากลัวนะครับน่ากลัวส่วนโรม่าก็คู่กองหน้าอันตรายนะครับดีบาร่ากับลูกากูแต่ไม่รู้ว่าถึงเวลานั้นเนี่ยดีบาร่าจะมีอาการบาดเจ็บลงได้หรือเปล่านะเพราะก็เจ็บมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวหายนะครับเอซีมิลานก็ให้ระวังเตโอไว้คนหนึ่งเตโอก็ฟอร์มฮอตมากตอนนี้แต่ตำแหน่งอื่นของโรม่าเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าเราพูดกันตามตรงนะมีดีบาร่าลูกากูเนี่ยโหดสุดแล้วกองหน้าดีอย่างเดียวนะที่เหลือลอเรนโซเปเรกินี่ก็เพิ่งฟอร์มดีขึ้นมานะครับหลังจากฟอร์ม drop ไปฤดูกาลนี้กองหลังก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสู้เอซีมิลานไม่ได้ประตูก็ไม่ค่อยดีนะครับคู่นี้ผมมองเอซีมิลานดีกว่าด้วยศักยภาพทีมด้วยอะไรนะครับคิดว่าน่าจะเป็นเอซีมิลานผ่านโรม่าไปได้ถ้าไม่มีเหตุการณ์พิเศษอย่างที่บอกก็คือจุดโทษใบแดงนะครับเวสต์แฮมกับเลเวอร์คูเซ่นนะครับก็เลเวอร์คูเซ่นเหนือกว่าอยู่แล้ว นะครับ มันเหนือกว่าอยู่แล้วแต่ปัญหาคือชาบี้อลองโซจะประมาทอีกหรือเปล่าแต่ผมพูดจริงๆนะเวสต์แฮมก็ถือว่าซวยด้วยนะเพราะว่าชาบี้อลองโซมันได้บทเรียนรอบที่แล้วไปแล้วนะครับรอบที่แล้วเนี่ยจับมาเจอหมูเลยคาราบักนี่ถือว่าหมูมากนะชื่อชั้นแม่งเทียบกับเลเวอร์ไม่ได้เลยนะครับแต่นัดแรกเนี่ยอลองโซแม่งประมาทจริงๆไปเยือนคาราบักแผนก็ไม่ใช่ใช้แผนหลักตัวเองเสือกเล่นหลัง4นะครับแถม rotation ยับแบบยับเลยอ่ะก็เลยโดนนำไป 2-0 จนตอนหลังนะครับแม่งส่งตัวจริงลงมาถึงไล่ตีเสมอได้อีนัด2เนี่ยเล่นในบ้านตัวเองไม่ประมาทแล้วนะครับเล่น 3-4-3 ตามปกติเลยแล้วก็ rotation ตัวเดียวคือประตูนะครับที่เหลือเนี่ยชุดใหญ่ ใช่ไหมก็โดนไปอีกนะครับ 2-0 ขนาดเขาโดนใบแดงแล้วยังอุตส่าห์โดนเขายิงลูก2อีกนะครับตอนแรกเขานำ 1-0 ใช่ไหมแต่ด้วยศักยภาพที่มันเหนือกว่าก็แซงกลับมาชนะ 3-2 ได้แบบหืดจับนะครับรอบนี้เจอเวสต์แฮมผมคิดว่าอลองโซ่ไม่ประมาทแล้วบวกกับกว่าจะเตะรอบต่อไปเนี่ยผมคิดว่าคะแนนในลีกเนี่ยมันน่าจะห่างพอสมควรไม่ต้องกังวลอะไรมากแล้วนะครับเพราะว่าบุนเดสลีกามันเตะ34นัดเลเวอร์มันทิ้งบาเยิร์นอยู่10แต้มเหลืออีก9นัดกว่าจะเตะตอนนั้นก็น่าจะเหลือประมาณ7นัดประมาณนี้ถ้าทิ้งระยะห่าง10แต้มได้อยู่ก็สบายนะครับคิดว่าไม่น่าจะกังวลในลีกมากผมคิดว่าใส่เต็มแน่นอนบวกกับคู่แข่งมันไม่ได้เป็นคาราบากแล้วส่วนเวสต์แฮมก็ผมว่าเขาก็น่าจะโฟกัสเหมือนกันนะครับแต่เวสต์แฮมเนี่ยในลีกก็ต้องชั่งใจเพราะในลีกก็จริงๆก็ยังมีลุ้นโควต้ายูโรป้าในลีกอยู่นะครับเพราะว่าตามแมนยูอยู่แค่4คะแนนถูกไหมแมนยูก็ไม่ใช่ว่าจะเสถียรนะครับบวกกับประสบการณ์ในบอลยุโรปก็เป็นรองเลเวอร์อยู่แล้วแต่ด้วยสไตล์เวสต์แฮมก็เป็นอะไรที่อาจจะสู้เลเวอร์ได้ก็ได้แต่จริงๆก็ยังห่างอยู่นะครับวิงแบ็กเลเวอร์เนี่ยแข็งแกร่งมากทั้งกีมาโดทั้งพิมปงนะครับกีมาโดก็มีประสบการณ์แชมเปี้ยนส์ลีกเยอะอยู่แล้วพูดกันตรงๆก็รอดยากนะครับเวสต์แฮมคิดว่าไม่น่ารอดนะครับไม่น่ารอดน่าจะเป็นเลเวอร์เข้ารอบนะครับอ่ะเรามาคู่เอกรอบนี้นะครับลิเวอร์พูลอตาลันต้านะครับก็ถือว่าเป็นคู่ที่จับคู่กันมาได้โอเคเลยนะถ้าสมมุติลิเวอร์พูลเจอเลเวอร์เลยมันก็เร็วไปถูกไหมครับมันควรจะเจอรอบชิงทีมลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกกับทีมจ่าฝูงนะครับบุนเดสลีกาน่าจะเป็นเต็งแชมป์ด้วยบวกกับ story โค้ชเก่าโค้ชใหม่ลิเวอร์พูลว่าที่โค้ชใหม่ลิเวอร์พูลมาเจอกันอีกนะครับก็ถือว่าโอเครอบที่แล้วก็ไม่มันนะครับลิเวอร์พูลเจอหมูไปใช่ไหมเกมจบตั้งแต่นัดแรกนะครับนัด2มานี่หนักกว่าเดิมอีก15นาทีมันล่อไป4เมตรแล้วแล้วก็คู่ต่อสู้ต่อกรไม่ได้เลยนะครับจากไปเจออตาลันต้าเนี่ยถือว่าตั้งแต่ลิเวอร์พูลเล่นรายการนี้มาเนี่ยรอบนี้ถือว่าเจอของแข็งสุดแล้วนะครับเพราะว่ารอบแบ่งกลุ่มก็เจอไม่หนักมากใช่ไหมเจอ LASK ลินก็ไม่เท่าไหร่นะครับเจอยูนิองก็ไม่เท่าไหร่เจอตูลูสก็ไม่เท่าไหร่รอบต่อมาเจอตาปาต้านี่ยิ่งหมูใหญ่นะครับเจออตาลันต้าก็ถือว่าโอเคนะครับคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วใน แชมเปี้ยนส์ลีก4ปีที่แล้วนะครับแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มก็เล่นบ้านอตาลันต้าลิเวอร์พูลบุกไปถล่มอตาลันต้า 5-0 นะครับส่วนเล่นบ้านลิเวอร์พูลอตาลันต้าก็บุกมาชนะลิเวอร์พูล 2-0 เหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่มันต่างกันคืออะไรครับคือโครงทีมลิเวอร์พูลชุดนั้นเนี่ยมันยังอยู่กันซะส่วนใหญ่บวกกับตัวใหม่ที่มันโอเคนะครับแต่อตาลันต้าเนี่ยมันเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาไปเยอะแล้วนะครับบวกกับนักเตะที่เสริมมามันก็ไม่ได้ดีเท่าลิเวอร์พูลเสริมมานะครับถ้าพูดกันตามตรงก็เป็นรองลิเวอร์พูลอยู่พอสมควรนะครับแต่ประมาทแม้ลิเวอร์พูลคือลิเวอร์พูลไม่สามารถส่งเด็กลงมาเต็มสูบแบบเจอสปาร์ต้าได้นะถ้าส่งเด็กมาเต็มสูบก็มีสิทธิ์ไปเหมือนกัน นะครับก็น่าจะต้องเอาจริงพอสมควรนะครับถือว่าน่าจะสู้กันสนุกนะครับอาตาลันต้าเนี่ยเล่นระบบหลัง3นะครับ 3-4-2-1 3-4-1-2 3-4-3 adapt ได้หมดคู่กองหน้าก็จะเป็นลุกแมนกับสกามาค่านะครับก็ประมาทไม่ได้ลุกแมนนี่ก็อันตรายหรือสลับมาเป็นชาเดเคเทลาเล่ก็ดีนะครับแล้วก็กองกลางคุปไมเนอร์กำลังฮอตมากตอนนี้หลายทีมดังในยุโรปสนใจมากนะครับมิดฟิลด์ทีมชาติฮอลแลนด์ส่วนจุดอ่อนน่าจะอยู่แผงหลังสำหรับผมอตาลันต้าเนี่ยจุดอ่อนน่าจะอยู่แผงหลังนะครับมีสกาวินี่ที่ดูไว้ใจได้ใช่ไหมที่เหลือไอ้พวกลาฟาเอลโตลอยพวกนี้มัน drop ไปหมดแล้วนะครับสำหรับผมอตาลันต้าแผงหลังเนี่ยมีสกาวินี่ไว้ใจได้นะครับถ้าส่งไอ้พวกโคลาซินัสลงมาที่เคยอยู่อาร์เซนอลเนี่ยก็เป็นจุดอ่อนไม่ได้แข็งแกร่งนะครับพวกโคเซ่หลุยปาโลมิโนอะไรพวกนี้ก็ drop ลงไปเยอะคิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะผ่านไปได้ผมให้ลิเวอร์พูลประมาณ 65% อตาลันต้า 35% นะครับถ้าจะมีพลิกก็อาจจะเพราะแบบสถานการณ์ลุ้นแชมป์ในลีกมันเข้มข้นมากแล้วลิเวอร์พูลเสียสมาธิอะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติเจอกันแบบตรงๆอ่ะก็ไม่น่าจะสู้ลิเวอร์พูลได้นะครับอตาลันต้าบวกกับอตาลันต้าเนี่ยข้อเสียคือเขาเป็นบอลสไตล์เดียวนะครับคือเปิดเกมลุกใส่ซึ่งมันจะเข้าทางลิเวอร์พูลมากนะครับมันจะเข้าทางลิเวอร์พูลมากซึ่งผมก็เชื่อว่าอตาลันต้าก็น่าจะมาบุกใส่ลิเวอร์พูลแล้วก็น่าจะเข้าทางลิเวอร์พูลนะครับคิดว่าลิเวอร์พูลน่าจะผ่านไปได้